เองไม่รู้หรอก ว่าเองอะ ตัดบุญของตัวเอง
อารมณ์เราเนี่ยนะใช่ไหม
เรานี่แหละ เวลาเราอารมณ์เสียน่ะ อารมณ์ดีมันจะมาไหม
ไม่มาค่ะ
เราก็ถูกแล้วล่ะ มันเป็นตามสภาพของความเป็นจริงไง
คืออย่างเราสวดมนต์ไว้ตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วอารมณ์เสียที่สวดมนต์ไว้ก็เงียบเลย ไม่
มันก็ได้อยู่
ได้ตอนสวด
ใช่ อารมณ์เสียมันก็บันทึกอยู่ หลวงพ่อจึงบอกค่าอารมณ์เสียวิหนึ่งนะ ปริมาณบุญเอาเป็นกัปอะ ลองคิดดูนะ ถ้าแปลออกก็เก่งแล้วล่ะ
ตา
นะจริง
แปลออก
มันมีพี่น้องสองคนทำบุญร่วมกันนะ ไม่มีผัวทั้งสอง สมัยโน้นเนี่ย แต่อีกองค์ อีกคนหนึ่งอารมณ์มักจะเสียง่ายๆอะ เวลาตายเป็นเทวดามันอยู่คนละชั้นเลยรู้อ่ะ อีกคนหนึ่งนู่นชั้น 6 อีกคนหนึ่งอยู่ดาวดึงส์นี่เอง
คืออารมณ์
ปริมาณบุญตอนที่บันทึกไม่เท่ากันนะ แต่ทำเท่ากัน ตอนบันทึกไม่เท่ากันนะ อารมณ์เสียมันก็บันทึกอารมณ์เสียเข้าไปไง บุญมันจะเข้าได้ยังไงล่ะ <laughs> คนอยากไม่อยากเกิดมันง่ายจะตายไป จ่ออยู่กับพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณไง พุทโธ ธัมโม สังโฆ จะไปไหน กลับมาไวๆ